งเด้อจูเด้อ ที่คอห้อยมาแล้ว ไปตัดกล้วยนะคะ วิธีตัดกล้วยเด้อ เอาดีๆนะกินที่สุด
ใบ
โอเค นี่คือไม้กวาด กายสิทธิ์ <laughs> ว้าวได้แล้ว ได้แล้ว โอ้สุดยอด โอ้ เอาโย โอ้สุดยอดเอาได้แล้วได้แล้วตัดเลยที่นี่นี่ โอ้เยี่ยม สุกอีกต่างหากใช่ไหมนี่ น่ะ โอเค